สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีพาคุณแม่มาทำบุญรับตายายค่ะ เป็นงานบุญเดือนสิบของที่นี่นะคะ เป็นงานประจำปีค่ะ ตอนนี้บีก็อยู่ในวัดแล้วนะคะ มาถึงก็ต้องจัดเป็นของคาวของหวานค่ะ แล้วก็จะมีพวกผลไม้ค่ะ บีคิดว่าประเพณีนี้อาจจะเหมือนกันทุกๆที่นะคะ เป็นประเพณีงานเดือนสิบค่ะ บ้านบีจะเรียกว่าการรับตายายค่ะ คุณแม่ค่ะ พานางมาวัดนะคะวันนี้ และนี่ก็เป็นถาดของคาวค่ะ จะมีจะมีถาดของคาวของหวานแล้วก็ถาดผลไม้นะคะ จะจัดอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นประเพณีนะคะ จะมีทุกปีค่ะ ถาดนี้เป็นถาดของผลไม้ อันนี้เป็นถาดขนมค่ะ แล้วก็จะมีถาดเป็นของแกงเพื่อแกงนะคะ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ของที่ต้องจัดค่ะ แต่ละถาดนี้เราก็ต้องปักธูปปักเทียนเอาด้วยนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ จัดถาดเสร็จแล้วก็ไปไหว้ธูปต่อกันนะคะ วันนี้พาน้องชายมาด้วยค่ะ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์เกาะกลางน้ำนะคะ จะอยู่ลักษณะแบบลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาเกาะสมุยเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยนะคะ เป็นเกาะกลางน้ำค่ะ โบสถ์กลางน้ำสวยมากเลยค่ะ
มันเดะมันไม่รู้รุ่นนะนะแต่ไม่รู้ เออ แต่ขายของเองเลย
เกาะสมุยนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาเชิญแวะเที่ยวกันได้นะคะ เป็นเกาะกลางน้ำค่ะ แล้วก็จะมีปลาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถให้อาหารปลาได้นะคะ จะจุดธูปให้น้องบิ๊กไว้คุณปู่คุณตาก่อนค่ะ วันนี้น้องบีมไปโรงเรียนค่ะ ไม่ได้มาวัดด้วย บริเวณวัดค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตรงที่บีเดินอยู่นี้เป็นเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์กลางน้ำสวยงามมาก จะมีการรับตายายนะคะ และหลังจากนี้อีกประมาณ สิบห้า วันก็จะมีการส่งตายายค่ะ ประเพณีนะคะ นี่คือโบสถ์กลางน้ำค่ะ เจ้าแม่กวนอิมค่ะ ก็อยู่กลางน้ำเหมือนกัน เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวได้นะคะ บริเวณวัดค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ